สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ กับหญิงนะคะ ในช่องของหญิงนะคะ ในช่อง By Chopaka ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หญิงก็จะทำวิดีโอนะคะต่างๆนะคะ ก็อัปเดตสถานการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับพัทยานะคะ มาให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะ แล้วก็นะคะช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ มีคนมาเที่ยวพัทยามากขึ้นนะคะ ในช่วงวันหยุดต่างๆนะคะ ก็มีคนมาเที่ยวมากขึ้น ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาตินะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ พร้อมกับครอบครัวอะไรต่างๆนะคะ ก็เริ่มพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยามากขึ้น ร้านอาหารต่างๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ก็เปิดให้บริการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าหญิงจะไปไหนมาไหนนะคะ หญิงก็จะพยายามถ่ายภาพแล้วก็มุมมองสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะนะก็พยายามดึงนะคะทั้งมุมมองต่างๆนะคะ แสงสีต่างๆนะคะ ให้ออกมาเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ แล้วก็สวยๆนะคะ เพื่อที่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้อยู่ เหมือนอยู่ในเหตุการณ์นะคะ เหมือนอยู่กับหญิงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปดูชีวิตชาวบ้านนะคะ ในการค้าขายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำชายหาดหรือส้มตำนะคะ หรือตลาดนะคะ ตลาดปลาต่างๆ ก็จะพยายามดึงนะคะ ธรรมชาติออกมาให้สวยที่สุด แล้วก็เป็นระบบ HD นะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ วิดีโอที่ได้รับความนิยมที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็น playlist ของโรมาเนียนะคะ แล้วก็วิดีโอของประเทศเซอร์เบียค่ะ วิดีโอแรกนะคะ เกี่ยวกับประเทศเซอร์เบียนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ละเอียดพอสมควรนะคะ พร้อมภาพประกอบค่ะ แล้วก็วิดีโอที่2ที่เพิ่งทำนะคะ หลังจากเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หญิงก็ทำแบบละเอียดแล้วก็มี วิดีโอสวยๆประกอบนะคะ การบรรยายนะคะ สวยมากๆนะคะ ก็วิวยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เอาแนบลิงก์ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้บนฟีดนะคะของช่องนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นวิดีโอที่ละเอียดพอสมควรนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในพื้นที่ของ ประเทศเซอร์เบีย แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับประเทศข้างเคียงนะ ก็อาจจะเอามาทยอยมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ให้รู้ถึงประเทศต่างๆนะคะ ในเขตกลุ่มของประเทศเชงเก้น แล้วก็ประเทศเกี่ยวกับยุโรปตะวันออกนะคะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับยุโรปตะวันออกนะคะ ก็ถือว่า น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นมอลโดวานะคะไม่ว่าจะเป็น โรมาเนียนะคะเซอร์เบียนะคะมอนเตเนโกรนะคะลัตเวียอะไรแถวนี้นะ ซึ่งเป็นประเทศเหล่านี้ก็ไม่ค่อยมีคนไทยทำเท่าไหร่นะคะหญิงก็เดี๋ยวจะแนบไว้นะคะเพื่อนๆก็สามารถกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะคะสำหรับ คนที่จะสอบถามนะคะมีแฟนแถวนี้นะคะแล้วก็จะสอบถามรวมถึงประเทศอื่นๆนะคะเกี่ยวกับวีซ่าประเภทต่างๆนะคะหญิงก็มีนะคะ playlist เกี่ยวกับการทำงานของหญิงนะคะแล้วก็มี Facebook นะคะเพื่อนๆก็สามารถติดต่อหญิงนะคะเพื่อพูดคุยนะคะได้ทาง Facebook ได้เลยค่ะเพื่อนๆก็นะคะสอบถามเข้ามาว่าช่วงนี้นะประเทศไหนเดินทางได้บ้างประเทศไหนยังไม่สามารถเดินทางได้ก็สอบถามเข้ามานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยก็อาจจะมีข่าวดีในเร็ววันเกี่ยวกับเรื่องการกักตัวนะคะการเข้าไทยนะก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องการลดการกักตัวนะเหลือ7วันแต่คิดว่าน่าจะประมาณก่อนปีใหม่นะพฤศจิกาหรือหลังธันวามกรานะทุกอย่างน่าจะดีขึ้นน่าจะ ไม่มีการกักตัวหรือยังไงก็ลองติดตามข่าวสารนะคะเพราะว่าการประกาศของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะคะเกี่ยวกับเรื่องเดือนพฤศจิกากับเกี่ยวกับ10ประเทศนะที่ไม่ต้อง มีการกักตัวสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วอะไรแบบนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีข่าวนะคะที่ เป็นรูปธรรมนะคะที่ออกมา ใน สถานทูตต่างๆนะคะเว็บไซต์ของสถานทูตต่างๆเกี่ยวกับการกักตัวหรือการลดการกักตัวหรือยกเว้นการกักตัวอะไรแบบนี้นะก็รอดูสถานการณ์เป็นอาทิตย์และก็เดือนต่อเดือนไปละกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะก็หญิงก็ขอเป็นกำลังใจให้และก็อดทนละกันนะคะเพื่อนๆนะก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปนะแล้วก็หวังว่าคงจะได้กลับมาเยี่ยมประเทศไทยแล้วก็มาใช้ชีวิตนะคะบ้านๆเหมือนที่หญิงมีโอกาสได้อยู่ใกล้ทะเลนะคะไปตลาดนะคะกินส้มตำนะแล้วก็ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะคะไปเยี่ยมญาติพี่น้องเราได้นะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะให้ทุกคนที่อยู่ต่างแดนนะคะที่จะ มีความหวังนะคะในการเดินทางเข้าเมืองไทยในปีหน้าโดยไม่มีการกักตัวนะคะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วอย่างนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นวัคซีนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการ ที่เราได้รับการ ฉีดวัคซีนแล้วมันก็จะเป็นผลดีต่อเราเพราะว่า ลดความเสี่ยงนะคะในการตายเกี่ยวกับ เชื้อลงปอดนะคะอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพื่อนๆก็ที่ยังไม่ฉีดก็ไปฉีดนะคะเพื่อนๆนะคะก็เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศถ้าจะมีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้าไทยนะก็ไปฉีดให้มันครบโดสละกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะหญิงก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับบ้านๆนะคะ ผ่อนคลายนะคะก็จะมีแต่เรื่องบวกๆนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆนะคะมุมมองต่างๆนะคะวิวสวยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตนะคะวันต่อวันสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทราบเกี่ยวกับข้อมูลนะคะการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะคะช่วงนี้อะไรต่างๆหรือข้อมูลการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะว่าช่วงนี้จะเดินทางเข้าพัทยานะมีฝนตกไหมนะคะพัทยาเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามนะคะช่องของหญิงได้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆก็นะวันไหนฝนตกวันไหนแดดออกอะไรเงี้ยเพราะว่าหญิงก็จะอัปเดตวันหนึ่งก็หลายรอบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะแล้วก็ในเขตพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะส่วนสำหรับคนที่จะเดินทางเข้ามาเมืองไทยในช่วง เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาก็ ลองสอบถามนะคะแล้วก็ติดต่อเกี่ยวกับเว็บไซต์ของสถานทูตต่างๆนะคะว่ามีการอัปเดตหรือยังในการกักตัวนะคะว่าจะมีการยกเลิกการกักตัวหรือเปล่าในช่วงปีใหม่นะก็คงเป็นประมาณนั้นนะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้เพื่อนๆดูนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะอดทนแล้วก็ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะคะใน ชีวิตประจำวันของเราแล้วกันนะคะส่วนหญิงก็ทำได้เท่าที่หญิงทำนะก็จะพยายามอัปเดต ต่างๆนะคะแล้วก็ข้อมูลนะในเขตพื้นที่ของพัทยาและก็เขตในพื้นที่ในของจังหวัดชลบุรีนะก็หวังว่า หลังเดือนพฤศจิกายนนะคะหรือเดือนธันวาไม่น่าจะเกินปีหน้าต้นปีหน้านะทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะคะหลังจากการประกาศของนายกรัฐมนตรีนะเกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกการกักตัวอะไรต่างๆนะคะโรงแรมการกักตัวในเมืองไทย โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็นำข่าวสารต่างๆมาฝากนะคะก็ขอให้ ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็ ติดตามนะคะสำหรับคนที่ ชอบเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะก็ไปดูใน playlist ของ เซอร์เบียนะคะเกี่ยวกับการทำงานก็ไปดูใน playlist การทำงานต่างๆนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ